สวัสดีค่ะ สิพาย่างไปเบิ่งว่าเห็ดถั่วที่พ้อไว้มื้อก่อนเนี่ย ใหญ่ปานใดค่ะ มันสิมีคนมาตั้งกล้องใหญ่ไว้หม่องทางขวามือ จักแม่นเขาจะมาถ่ายเก็บภาพหยัง ทั้งๆ ที่มื้อนี้มันครึ้ม เพราะว่ามื้อวานนี่ฝนตกเกือบเบิดมื้อ มาฮอดหม่องเห็ดถั่วแล้วค่ะ อุ้มนี่เด้ เฮ้ บ่ใหญ่ขึ้นเด้ล่ะค่ะ เนี่ย ยังท่อเก่าอยู่ นี่ดอกเพิ่น จักดอก สินับเบิ่ง หลายอยู่เด้ค่ะ เนี่ย อยู่หม่องนี้ แล้วก็อยู่หม่องนี้อีก หลายดอกอยู่ค่ะ เนี่ย อู้ หลายอยู่ค่ะ พุ้นน่ะ ฮอดพี้ ป๊าด ฮอดหม่องนี้เลยเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันจั่งซี้แม่นเบิดเลย อุ้ย ฮอดหม่องพี้ หลายอยู่ ปิดไว้คือเก่าค่ะ ปิดไว้คือเก่า ปิดไว้ มื้อแลงอุณหภูมิก็ยังอุ่นอยู่ค่ะ ยังบ่เย็น หม่องนี้ล่ะ หม่องนี้ นี่ อันนี้ก็แม่น เนี่ยค่ะ เนี่ย หลายนำนี่ อันนี้เด้ อันใดที่เป็นดินแตกๆ ขึ้นนะคะ ส่วนมากจะ อุ้ย อันนี้ก็แม่น นี่ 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 ดอกนี่ เบิ่งดู ดอกนี่งัดขึ้นมา นี่ค่ะ อุ้ย อันนี้ก็ไปซูนเพิ่นซ้ำเนี่ย ปิดไว้ค่ะ อันนี้ล่ะ สิบ่ขวดให้เบิ่งอีกเด้อค่ะ ย้าน เนี่ย อันจั่งซี้ก็แม่น ย้านไปต้อง ย้านไปต้องดอกเพิ่น บ่ขวดให้เบิ่งอีกดอก เบิ่งดู อันเนี้ย ไปซูนเพิ่นขึ้นมา สงสัยตั้งแต่มื้อก่อนที่ขวดเบิ่ง อันนี้เด้ อันนี้เด้ อันนี้บ่แม่นค่ะ อันนี้บ่แม่น หอม หอมเป็นกลิ่นเห็ดนั่นล่ะค่ะ นี่ล่ะ เวิ้งนี่ล่ะที่หลายที่สุด ตอนนั้นน่ะ ลองขวดเบิ่งกันนะ หาเพิ่นพากัน โอ้ย ขี้ไก่เดือน นี่ ขี้ไก่เดือนพ่นขึ้นมาแล้วเด้ แสดงว่านับมื้อจะอุ่นๆ ขึ้นค่ะ หอม หอมเป็นแบบดอกเห็ดบ้านเฮานั่นล่ะ บ่อยากไปขวด บ่อยากไปต้องเพิ่นค่ะ หลายอยู่เด้อค่ะ อันนี้ อันนี้บ่มี บ่มีค่ะ อันนี้ล่ะ นี่ก็บ่มี บ่มีค่ะ อีก 2 มื้อมาเบิ่งใหม่ค่ะ 2 มื้อ มื้ออื่น มื้อแลงก็ยังอุ่นอยู่ มื้ออื่นยังอุ่นอยู่ แต่ว่ามื้อฮือนี่ อากาศยามกลางคืนสิเย็นค่ะ